โอเค
จะมาสาธิตเปรียบเทียบเรื่องมอเตอร์ประหยัดไฟกับ มอเตอร์คลัตช์ ที่เรามีอยู่ที่ใช้กันอยู่สมัยก่อนกับสมัยปัจจุบันนะครับ ว่า ค่าของไฟจะแตกต่างกันยังไงจะประหยัดยังไง คือเริ่มจาก ตอนสตาร์ท เปิดสวิตช์จาก ตอนแรกนะครับ ดูค่าความประหยัดของมอเตอร์ประหยัดไฟตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง วัตต์ เต็มที่ก็ไม่เกิน ศูนย์จุดสาม นี่คือตอนที่ standby ยังไม่เหยียบจักรนะครับยังจักรยังไม่ทำงานแค่เปิดสวิตช์แล้วมอเตอร์ทำงาน ส่วนมอเตอร์คลัตช์เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง สาม หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง วัตต์นะครับ แล้วตอนเวลาเหยียบ ถ้าเรามีแรงดึงแรงโน้มถ่วงขึ้นมา อย่างลักษณะ เปรียบเทียบให้ดูตอนทำงานจริงนะครับ มอเตอร์ประหยัดไฟจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า วัตต์ สามสิบสี่ สามสิบห้า วัตต์เต็มที่แล้วก็ มอเตอร์คลัตช์จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง วัตต์ นะครับนี่คือการ ทำงานให้รู้ว่าแตกต่างกันยังไงระหว่างมอเตอร์ประหยัดไฟกับมอเตอร์คลัตช์ ถ้ากรณีมีหัวจักรให้ลากจริงๆนะครับอาจจะเพิ่มวัตต์ขึ้นมาอีกเพราะว่ามีการลากดึง โอเคนะครับ